สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอภิญญาบุญสร้าง วันนี้รายการเช้านี้ที่นาหว้า ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของเพื่อนๆโรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์ที่มาอบรมการรู้เท่าทันสื่อในโรงเรียนค่ะ คำถามแรกนะคะ เพื่อนๆได้ความรู้อะไรบ้างจากการทำหนังสั้นค่ะ
ค่ะ ก็ได้ความรู้กับการทำหนังสั้น ว่ามีการวางแผนอย่างไร การคิดเนื้อเรื่อง กว่าจะได้หนังสั้นเรื่องนี้มาก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะ
ค่ะ คำถามที่สองนะคะ อยากให้เล่าให้ฟังว่าหนังสั้นทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรค่ะ
ค่ะ พวกเราก็ทำหนังสั้นเกี่ยวกับการใช้สื่ออินเทอร์เน็ต ใช้เล่นเฟซบุ๊กในทางชู้สาวทำให้เกิดโทษต่อตนเองค่ะ
คำถามที่สามนะคะ กลับไปนี้อยากทำหนังสั้นเกี่ยวกับอะไร เพราะเหตุใดค่ะ
ค่ะ ก็อยากทำเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ เพราะว่าในชุมชนของเรานะคะมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนคำถามข้อที่สี่นะคะ คุณจะทำหนังสั้นเรื่องนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรคะ
ค่ะ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คือ เราสามารถใช้สื่ออินเทอร์เน็ตได้ แต่ควรใช้ให้พอเหมาะพอควร ถ้าได้รับข่าวสาร ควรพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจ เพราะบางสื่ออาจจะเป็นสื่อไปในเชิงชู้สาวค่ะ
ค่ะ ขณะนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเช้านี้ที่นาหว้า ดีค่ะ